ปื๊ดพี่น้องเบิงเบิงค่ะ นี่คือ ข้าวเหนียวพันธุ์น้ำหยดน้ำย้อยพี่น้องหลากำลังถอกบาด บ่ได้มาเบิงโดนบ่ได้บาดตาอันพาพี่น้องมาเบิงตอนท้อง บาดที่มาเบิงบาดนี้หยังพี่น้องถอกซบลบละแม่เดี๋ยวยายธรสิกลับกล้องให้ตู้เจ้าเบิง นี่ บื้ยเป็นจังไดพี่น้องขา นี่คือข้าวเหนียวพันธุ์น้ำหยดน้ำย้อยตัวนี้ถอกออกเบิดแล้วเด้พี่น้องขาเบิ่งแน่ เบิ่งแน่ตู้เจ้าเบิ่งแน่ พุ่นน่ะแล้วแต่ละรวงห่วงใหญ่แห้งเด้อ ห่วงใหญ่แห้งห่วงยาวแห้งเด้อพี่น้องเดี๋ยวยายธรสิเอามือ เทียบให้พี่น้องเบิ่งว่าอันนี้คือ รวงข้าวนาปัง พุ่นน่ะกำลังถอดสุดรถอยู่พี่น้องขาเบิ่ง เดี๋ยวห่วงนี้เอาห่วงนี้ พี่ แต่ละรวงคือยาวมากเด้เดี๋ยวยายธรจะวัดก่อนพุ่นน่ะ เลยคืบเลยค่ะพี่น้องเลยคืบแต่ละรวงนี่มันโอ้ยนี่คือข้าวเหนียวพันน้ำหยดน้ำย้อย ตอนนี้ออกรวงเมดแล้วค่ะพี่น้องคะ แต่ว่ายังมาท่านสิทธิ์เกสรยังไม่สลิดเกสรตอนนี้ต้องบ่ได้เด้ค่ะพี่น้องต้องบ่ได้เดี๋ยวเกสรเขาสิรุดก่อนเวลาแล้วเขาสิบ่เม็ดตึงมึงดูอันนี้คือหนึ่งรวงนะคะ นี่ ดูเจ้าเบิงนี่แหละคือความมหัศจรรย์ยายธรมักแห้งเขาพระน้ำยศน้ำน้อยกินแซ่บพร้อมค่ะพี่น้องคะเบิ่งในมาบัดนี้มีไฮเดี่ยวนี่เอา นี่มีไฮเดี่ยวพี่น้องว้าว ถูกใจจังเลย <laughs> งามจริงๆแล้วถูกใจไหมหล่อนพี่น้องค่ะเอาบัดนี้ บ่มีให้เบิ่งแต่น้ำยศน้ำย่อยให้เบิ่งพันข้าวเหนียว พันข้าวเหนียวไก่น้อยหันมาทางพี่พี่น้อง เบิ่งเนี่ยนี่เฮี้ยงกันอยู่นี่เนาะหม่องงามๆก็เริ่มออกรวงคือกันแล้วค่ะพี่น้องค่ะเริ่มออกรวงแล้วนะทางนี้ก็ได้นี่นะ มันไม่ห่วงนี่ลอยออกก้อนหมูเดี๋ยว นี่เดี๋ยวสู้พี่น้องกัน เบิ่งดูนี่ ลอยออกก้อนหมูพี่น้องค่ะนี่เม็ดเล็กๆแบบนี้นะคะ เม็ดจับหมากที่แบบนี้เลยค่ะอันนี้ออกก้อนหมู เฮ็ดหน้าปังเด้อพี่น้อง ทำได้ทั้งนาปีนาปังเฮ็ดหน้าปังเนี่ย พี่น้องสิว่าเอ้าคือเขาป่นเขามาแยงเขามีหางเห็นปะ นี่ มันจะมีหางแบบนี้พี่น้องนี่มันจะมีหางนี่จังสิ แต่ว่าเอาไปเฮ็ดหน้าปีบ่มีหางเด้อพี่น้องแบบว่ายายธรรู้นิสัยแล้วเขาพันนี้ว่าเฮ็ดมานี่จักปีรู้แล้วพี่น้องคะนี่มึงเนี่ยตัวนี้เขากำลังสิออกร่วงได้อยู่ประมาณ 5% ยังเหลืออยู่ในกอนี่อาญะอยู่เด้นี่ค่ะนี่ยังไม่ออกรวงนี่นะพี่น้องอุ้ยว่ะ พามาพี่น้องมาเบิ่งบัดนี่ทั้งนี้ก็งามทั้งนั้นก็งาม อันนี้ก็อ่อนซอนคือกันพี่น้องนี่ นี่เด้อแต่ว่ายายธรอ่อนซ่อนทางพี่ดอก อันน้ำยศน้ำย่อยพี่ดอกพี่น้องขาเบิ่งนี่กำลังขาวๆ กำลังรวงขาวๆขาวๆแบบนี้พี่น้องนี่โอ้ยมีรอยลมอยู่ตัวละ แต่ว่าข้อเสียของเขาพันธุ์นี้ก็คือต่อเฟื่องเขาอ่อนพี่น้องเขาอ่อนเขาสิลมง่ายเด้อนี่นิสัยของพันธุ์น้ำยศน้ำย่อยแต่ว่ากินแสบหอมพี่น้องขาเบิ่งนี่นี่ ย่านได้เกี่ยวลมอยู่ดอกว่าอันนี้รับบ่รับประกันบันไดเด้อเพราะว่าเขาอยากลมตู้เจ้าเบิ่งห่วงเอาบายให้พี่น้องเบิ่งอีกคน เจ้าเอาเทียบเบิ่งใส่มือโลดว่า มันยาวจนโลดส่ำใดพี่น้องคะ เบิ่งนี่ อุ้ย ขอบคุณมากค่ะ <laughs> เห็นรวงแล้วหายเหนื่อย เห็นรวงแล้วหายเหนื่อยเลยพี่น้อง ข้าวเหนียว อันพันธุ์น้ำหยดน้ำย้อยมีไฮ่เดียวเห็นบ่ ถ่ายยามมื้อแลงเด้นี่ ถ่ายยามมื้อเช้านี่ แฮงสิงามเด้อพี่น้อง ถืกหมอกใหม่ๆ ตุเจ้าเบิ่งแน่ ดู ดูนั่งดูหำเนน รวงยาวมาก รวงยาวมาก ภาวนาบ่ให้นกมาพ้อเนาะพี่น้องเนาะ อู้ย เดี๋ยว ตอนนี้ยามมื้อแลงตะเว็นกำลังสิเริ่มตกดินพี่น้องคะ บรรยากาศพุ้นน่ะ เห็นบ่ กำลังจะตกดิน เขาทั้งนี้กำลังสิเริ่มถอก เขาทั้งหลังสิเบิ่งภาพพี่น้องมันหันกระถอกแล้วเนาะ ติดตามดูตอนต่อไปนะคะ บาดเขาแก่ยายธรสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกเด้อพี่น้องคะ อุ้ย ถืกใจคัก